10 นิสัยที่ทำให้คุณเป็นคนรวย ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนพยายามเท่าไหร่ก็ไม่พ้นกับหนี้สิน ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่โชค แต่อยู่ที่นิสัย วันนี้เราจะมาเปิด 10 นิสัยของคนรวยที่คุณก็สร้างได้ 1. ตั้งเป้าหมายชัดเจน คนรวยไม่เคยใช้ชีวิตไปวันๆ พวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และกำหนดเป้าหมายเป็นตัวเลข เพราะเป้าหมายคือเข็มทิศที่พาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น วิธีการฝึกง่ายๆ เพียงคุณเขียนเป้าหมายของคุณ 3 ข้อลงสมุดบันทึก และก็ทำ vision board แปะไว้ที่หัวเตียง เพื่อเป็นการตอกย้ำตัวเองในแต่ละวัน 2. จัดการเงินเก่ง คนรวยรู้ทุกบาทที่ใช้ไป พวกเขาวางงบประมาณไม่ปล่อยให้เงินรั่วโดยไม่รู้ตัว พวกเขารู้ว่ารายรับมีเท่าไหร่ รายจ่ายควรอยู่ตรงไหน และที่สำคัญ เงินที่เขาเก็บควรไปทำงานต่อยังไงให้งอกเงย วิธีการฝึก ให้คุณใช้แอปบันทึกรายรับรายจ่าย และกำหนดงบที่ใช้รายเดือน 3. ลงทุนในตัวเองก่อน หนังสือเพียงหนึ่งเล่ม อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อาจกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ๆของคุณ คนรวย รู้ว่าตัวเองคือสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุด วิธีการฝึกง่ายๆ อ่านหนังสือวันละ10 หน้าเป็นอย่างน้อย เรียนคอร์สออนไลน์ที่เสริมอาชีพเพื่อเป็นรายได้เสริมนอกจากรายได้ประจำของคุณ 4. คิดระยะยาวไม่หลงไปกับของล่อใจ คนรวยไม่ใช่คนที่ได้เงินเยอะที่สุด แต่เขาคือคนที่วางแผนการใช้เงินได้ดีที่สุด พวกเขาไม่ได้ซื้อทุกอย่างที่อยากได้ เขาถามตัวเองว่านี่คือการลงทุนหรือทำให้ฉันเป็นหนี้ วิธีการฝึกง่ายๆ ถามตัวเองทุกครั้งก่อนใช้จ่าย สิ่งนี้จำเป็นหรือเปล่า หรือแค่เป็นความต้องการของเรา วางแผนเป้าหมายระยะ 1 ปี 5 ปี แล้วก็ทำตามนั้นให้ได้ 5. ใช้เงินซื้อทรัพย์สินไม่ใช่หนี้สิน คนจนซื้อของที่ดูรวย แต่คนรวยเขาจะซื้อของที่ทำให้เขารวยขึ้นเรื่อยๆ รถ บ้านหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม ถ้าไม่ได้สร้างรายได้ มันก็จะเป็นหนี้สินของเรา วิธีการฝึกง่ายๆ ศึกษาการลงทุนเช่น กองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือบิตคอยน์ ทุกครั้งที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ๆ ให้ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งนี้สร้างรายได้ให้ฉันไหม หรือมันจะเป็นการสร้างหนี้สินให้กับตัวเอง 6. มีหลายแหล่งรายได้ คนรวยไม่พึ่งแค่เงินเดือนประจำ พวกเขามีรายได้จากหลายทาง เช่น งานเสริม ออนไลน์ หุ้น อสังหาริมทรัพย์ เพราะพวกเขารู้ว่าถ้ารายได้แหล่งเดียวหายไป เขาจะไม่ล้ม วิธีการฝึกให้เริ่มจากการขายของออนไลน์เล็กๆ ใช้เวลาว่างหาความรู้เรื่อง Passive Income 7. รู้จักบริหารเวลา เวลาเท่ากับเงิน คนรวยให้ค่ากับเวลามาก เพราะเขารู้ว่า 1 ชั่วโมงของวัน สร้างอะไรในอนาคตได้บ้าง และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ วิธีฝึก วางแผนล่วงหน้าทุกคืนว่าในวันพรุ่งนี้จะทำอะไร ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที 8. อยู่กับคนที่คิดบวกและมีวิสัยทัศน์ คุณเป็นค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่อยู่ด้วย คนรวยเลือกอยู่กับคนที่มีความฝัน คิดสร้างสรรค์ และไม่ดึงดูดพลังงานจากเขา วิธีฝึก เลือกฟังพอดแคสต์ หรือดูคลิปของคนที่คิดบวก เข้าร่วมกลุ่ม หรือ community ที่มีเป้าหมายเดียวกัน 9. กล้าเสี่ยงแบบมีแผน คนรวยไม่ใช่คนกล้าแบบบ้าบิ่น แต่คือคนกล้าแบบมีข้อมูล เขาศึกษา ทดลอง และกล้าเริ่มลงมือ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม วิธีฝึก เริ่มสิ่งที่กลัวทีละนิด เช่น ขายของออนไลน์ ลองโพสต์ความรู้ เขียนข้อดี ข้อเสียของสิ่งที่จะทำ แล้วเลือกอย่างมีเหตุผล 10. แบ่งปันและคืนคุณค่า คนรวยที่แท้จริง พวกเขารู้ว่าการช่วยเหลือให้ก่อนรับ การสร้างเครือข่าย และโอกาสที่ประเมินค่าไม่ได้ จะให้ในแบบที่คุณทำได้ แล้วผลลัพธ์จะกลับมาอย่างมหาศาล วิธีฝึก แบ่งรายได้ 5-10% ไปบริจาคหรือช่วยเหลือคนรอบตัว ใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้คนอื่นได้ประโยชน์ ความรวยไม่ได้มาจากโชค แต่เกิดจากนิสัยเล็กๆที่คุณเลือกทำในแต่ละวัน และถ้าคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ คุณคิดดูอีก1 ปีข้างหน้า คุณอาจกลายเป็นคนที่อยากเป็นก็ได้